สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ BerBilly อีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็มาพร้อมกับ intro ใหม่ของช่องเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเสียงดนตรีก็จะมีความแบบนึกว่ารถไอติมหรือเปล่าเนาะไม่ใช่มาขายไอติมนะคะ นี่ก็คือเป็น intro ใหม่นั่นเองฮ่าๆก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ละกัน เอ๊ะ เกี่ยวยังไงไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะ จะพาทุกคนไปย้อนรอยนะคะ quest บ้านต้นไม้นั่นเองนะ ซึ่งเราก็จะทำ quest ที่หนึ่งถึง quest ที่สี่นะคะ ส่วน quest ที่ห้ากับ quest ที่หกเพื่อนๆก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะ ในคลิปของช่องเรานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราเข้ามาในนี้นะคะ เราก็จะเจอกับบ้านต้นไม้นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยสำหรับเกม Sky นะคะ ถ้าเราทำ quest ไปแล้วอ่ะ คือมันจะไม่สามารถเอ่อกดเล่นซ้ำได้อีกนะคะ แต่ว่า quest ก็ยังทำซ้ำได้นะ ซึ่งพี่หม้อเนี่ยจะอยู่ รู้สึกว่าจะอยู่ในบ้านนะคะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ อันนี้เราทำไปแล้ว เขาก็จะยืนอยู่ตรงนี้ ขั้นแรกนะคะ เพื่อนๆต้องกดรับ quest กันก่อนนะ กดบนปุ่มที่หัวแบบนี้ แล้วก็กดรับ quest ที่หนึ่งนะคะ เขาก็จะบอกให้เราเนี่ยไปหานะคะ ชิ้นส่วนเพื่อมาทำชั้นวางของนั่นเองโอเคค่ะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็อาจจะยังไม่เปิด ยังไม่สามารถเปิดประตูต่างๆได้นะคะ เราก็ต้องกลับออกไปนะคะ ทางเดิมที่เราเข้ามานั่นเอง โอเคสำหรับ quest ที่หนึ่งนะคะ เราก็จะไปทำที่บ้านต้นไม้หลังที่หนึ่ง คือบ้านต้นไม้ในด่านป่าฝนเนี่ยจะมีอยู่สามหลังนะคะ จะมีหลังที่หนึ่ง หลังที่สอง แล้วก็หลังที่สามนะคะ สำหรับ quest ที่หนึ่งเนี่ยจะไปทำหลังที่หนึ่งกัน ก็จะอยู่ตรงช่วงแรกๆตรงนี้เลยนะคะ ที่จริงตรงนี้บินขึ้นไปได้นะ แต่ว่าเราก็เออเปิดประตูนิดนึงนะคะ นี่นิดนิดนึงจริงๆ <laughs> มันนิดเกินไปไหมจะเอาเข้าไปยังไง โอเค โอเค เข้ามาได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านต้นไม้นะคะ หลังที่หนึ่ง เราก็จะมาทำ quest ตรงนี้นะคะ บินขึ้นมาตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดนั่งนะ อันนี้จะทำคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะทำสองคนก็ได้ ถ้าใครที่เพิ่งเล่นแรกๆเราเราแนะนำให้หาเพื่อนมาช่วยนะ ไม่งั้นปีกมันจะแตกเนาะ เพราะว่าฝนมันแบบทำ damage กับกับตัวละครของเรานะคะ ภารกิจก็คือให้เราเนี่ยเผาเห็ดนะคะ แล้วก็ เอ่อ เก็บชิ้นส่วนพวกนี้นะคะ แบบนี้ ซึ่งมันก็จะอยู่ตามพื้น เราก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ ตัว อีกตัวที่จะมีปัญหาก็คือเป็นเห็ดยักษ์นั่นเอง อันนี้คือลำบากนิดนึง ตรงพื้นเราก็เผาคนเดียวได้นะคะ แต่ว่าที่เป็นเห็ดสูงๆแบบนี้นะ ก็วิธีการเผานะคะ ก็คือเผาด้านหนึ่งให้ดอกเห็ดมันหายไปก่อนแบบนี้นะ แล้วก็สลับข้างแบบนี้ค่ะ นี่สลับซ้ายขวา แล้วก็เผาลงมาแบบนี้ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าจะมีประมาณสามต้นนะ เราก็เผาจากด้านที่มันสูงๆก่อนนะคะ ค่อยๆเผามา แบบนี้ ถ้ามีเพื่อนช่วยกันมันก็จะเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถฮิวปีกให้กันได้นะ ตรงนี้น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ โห ยากเลย ได้ไหมเนาะ เราก็พยายามเผาด้านที่สูงๆก่อนนะคะ แล้วก็เผาสลับซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเผาได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ก็น่าจะเหลือส่วนที่เป็นแบบตรงตามพื้นแล้ว ทำไม ทำไมมันกระเด้งกระเด้งแบบนั้น มันเหมือนจะไม่ได้ ทำไมตรงนี้มันติดขัด จะได้ไหมเนี่ย โอเค ได้แล้ว เก็บเยอะนิดนึงนะคะ quest สำหรับ เอ่อ ซีซั่นนี้มันยากตรงที่แบบว่า ต้องใช้เพื่อนนะ เป็น quest สังคมนะคะ ซึ่งเราไม่ค่อยสังคม <laughs> มันจะยากตรงนี้นี่แหละ โอเค กดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็ประตูตรงนี้นะคะ จะเปิดออก เราก็สามารถใช้ทางเชื่อมตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะวาร์ปมาที่บ้านต้นไม้ เราก็บินมาหาพี่หม้อนะ แล้วก็กดส่ง quest ให้เขานะคะ ว่าคือแบบเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ส่งให้เขานะ เขาก็จะแบบตรวจงานเรา ฉันทำเสร็จสำเร็จแล้ว ดีมาก แปะมือ สุดยอด <laughs> โอเคค่ะ ต่อมานะคะ คือ quest ที่สองนั่นเอง เราก็กดรับ quest ก่อนนะ กดเครื่องหมายอันที่สองนะคะ แล้วก็กดรับ ซึ่ง quest ที่สองเนี่ย เราก็สามารถใช้ประตูเชื่อมตรงนี้ได้นะคะ ประตูเหล็กอันแรกนะที่เราเปิดได้นะ โอเค เปิดเข้าไปเลย สำหรับ quest ที่สองนะคะ เราจะไปทำบ้าน เอ้ย ไปทำบ้าน ไปทำที่บ้านต้นไม้หลังที่สองนะคะ เขาก็จะลึกเข้าไปนิดนึง เราก็เปิดจากตรงนี้ไปเลย จะผ่านไหม ตรงนี้รู้สึกแบบมันบั๊กบ่อยมาก โอเค ได้ละ โอเคค่ะ บ้านต้นไม้หลังที่สองนะคะ จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะ เราก็บินขึ้นมาได้เลยตรงนี้ ซึ่งจะต้องใช้ผู้เล่นทั้งหมดสองคนในการช่วยนะคะ เป็น quest ในการให้เราเนี่ยหาคบเพลิงนั่นเอง นี่กดเล่นคนเดียวมันก็เล่นไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปหาผู้เล่นคนอื่นมาช่วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราได้ทำการลักพาตัวเด็กน้อยมาแล้วหนึ่งคนนะคะ ขอบคุณน้องภูนะคะ จาก Discord The Light เนาะ ก็น้องแวะมาช่วยทำนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ โอเค เอา แล้วนี่ใคร <laughs> ฉันอุตส่าห์ไปหามาตั้งนาน แล้วนี่คือใคร โอเค ไม่เป็นไร เรากดนั่งก่อน จังหวะคือแบบไปหาเลือดตาแทบกระเด็นกลับมาคือแบบมีคนนั่งอยู่แล้ว โอเค ก็คือได้ทำทั้งหมดสามคนนะ ดีเลยมาช่วยกันนะ ภารกิจก็คือให้พวกเธอเนี่ยไปเก็บไม้ตามจุดต่างๆ เพื่อที่จะมาทำคบเพลิงนั่นเองไป Let's go สามคนนี้ จุดไฟก่อน จะได้มองเห็นกันนะคะ มาเร็วมาเร็ว ตามพี่มา จุดแรกก็ตรงนี้เลยนะคะ คือมัน เอ่อ ใช้สองคนในการช่วย ช่วยยกเนาะ ก็ถ้ามาสามคนก็ ก็สบาย สบายเลย <laughs> โอเค ไม้คือแบบเยอะมากๆนะคะ จุดก็จะตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเร่งสปีดวิดีโอขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้แบบว่าวิดีโอมันจะได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ เออไม่ต้องดูนานนะคะ โอเคค่ะ let's go และอันนี้นะคะก็คือเป็นชิ้นส่วนอันสุดท้ายนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก จากนั้นเนี่ยเราจะวาร์ปมาที่ในบ้านนะ แล้วก็ประตูไม้เนี่ยก็จะเปิดใช้งานได้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอบคุณน้องภูอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณครับ ก็เมื่อทำ quest เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ประตูไม้นะคะในการวาร์ปไปหาพี่ม่อได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปส่ง quest ให้กับพี่ม่อนะคะ ทำไมถึงเรียกพี่ม่องั้นน่ะเหรอ เพราะว่าพี่เขาใส่หมวกเหมือนกับหม้อหม้อต้มมาม่า <laughs> เฮีย หนูทำ quest สำเร็จแล้ว นั่นก็คือเราก็จะได้ชุดมานั่งแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารัก เอาไว้นั่งเล่นกันนั่นเอง โอเคค่ะ ต่อมานะคะ quest ที่สาม เดี๋ยวเราไปกดรับ quest กันก่อนนะคะ สำหรับ quest นี้นะ โอเค ก็บินมาหาเขานะคะ แล้วก็กดรับ quest ที่สามได้เลย อันนี้ก็คือสมมุตินะ <laughs> สมมุติว่ากด โอเค แล้วก็เราจะเข้าประตูไม้ไปนะคะ สำหรับ quest ที่สามเนี่ย เราจะไปทำที่บ้านต้นไม้หลังที่สามนะ เราก็จะต้องบินตรงเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ผ่านตรงเฟสนี้ไปเนาะ ซึ่งจะต้องใช้ผู้เล่นทั้งหมด สามคนนะคะในการช่วยนะ ซึ่งมันแบบ oh my god how much you know I'm savage <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค นอกเรื่องมากๆเลยนะ สำหรับบ้านต้นไม้หลังที่สามนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ปีนขึ้นมาทางด้านขวามือ แล้วก็ใช้เพื่อนทั้งหมดสามคนนั่นเอง ซึ่งภารกิจของการลักพาตัวเด็กก็จะได้เกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ฉันต้องพาเด็กมาอีกสองคน โอเค let's go ไปกัน โอเคค่ะ ตอนนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้น้องกวางตุ้งแล้วก็น้องทิวลิปนะคะ มาช่วยนะ อืม ซึ่งภารกิจของเรานะคะก็คือ ให้ไปเก็บไม้อีกแล้ว เป็นอะไรกับไม้นักหนา ชิ้นส่วนของไม้ที่กระจัดกระจายอยู่ก็ไปไล่เก็บให้หมด ให้เรียบร้อย เพราะว่าเราจะได้เอามาทำ tent นั่นเอง มาทำ tent เฮ้ย ใช่ tent วะ มันคือเต็นท์วะ ไม่รู้ โอเค ไปเก็บไม้กัน อารมณ์เหมือนสร้างบ้าน บ้าน บ้านไม้ตอนเด็กๆเลยอะ ชิ้นส่วนที่หนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เต็นท์ เออ เป็นไร เป็นไร cutscene cutscene โอเค คือบางจุดมันก็จะต้องใช้สามคน บางจุดก็ใช้สองคน บางจุดก็คนเดียวเก็บได้นะคะ อันนี้ก็ต้องหาเพื่อนมาเนาะ มัน มันยากจริงๆทุกคน มันเป็น quest ที่ยากตรงที่แบบมันต้องหาคนมาช่วยขนาดตอนที่เราเล่น ที่ยังเล่นอยู่ใน season อะ ก็คือยังยากเลยแบบว่ากว่าจะหาคนมาช่วย ช่วยทำอะก็คือยากแล้วอะ อืม อันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ ที่แบบสละเวลามา <laughs> ช่วย โอเค ตรงนี้ไม้ใหญ่ ช่วยกันสามคน ฮึบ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  เร็ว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  <laughs> ช่วยหน่อย พี่ โอเค ได้ละ บาย ก็ ทุกคนอาจจะกังวลเรื่องแบบเพื่อหาเพื่อนที่ไหนเดี๋ยวเราจะลง ลง เรียกว่าไง ช่องทางนะคะ ช่องทางการหาเด็กนะคะ ไม่ใช่ ช่องทางการหาเพื่อนนะคะ ในการแบบว่ามาช่วยทำ quest นี้เนาะ เพราะว่ามันยากจริงๆนะใครที่แบบเล่นโซโล่นะจะแบบ quest quest แห่งการเสียน้ำตานะคะ เพราะว่าไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนนะคะ <laughs> คือเราโคตรเข้าใจเลย มันยากจริงๆ อ่าน้องไปไหนล่ะ ตามน้องไป อ่ะน้อง งง พี่ก็งง น้องก็งงเหมือนกัน โอเค มาช่วยพี่ตรงนี้หน่อยสิ เด็กๆ เนี่ย พี่เห็นมันอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง อยู่ตรงศาลาตรงนี้อันหนึ่ง แล้วคือ คือกวางตุ้งไปไหนอะลูก ไปไปทางไหนกันแล้ว <laughs> เธอตามเข้าไปดีกว่า โอเค อยู่ตรงบ้านหลังเล็กน่าจะมีอีกอันหนึ่งนะ ตามน้องเข้าไป โอเค คึบ เรียบร้อย แล้วก็อันสุดท้ายก็คืออันที่เราเจอนะ อยู่บนศาลา ตามพี่มา ตามพี่มา ด้วยความที่แบบมันเราไม่ได้คุยสื่อสารกันด้วยแบบ ด้วยโทรจิตล้วนๆนะ <laughs> มันก็เลยจะแบบบินมั่วๆนิดนึง ไม่ค่อยเป็นกลุ่มเนาะ เป็นกลุ่มเป็นก้อน โอเค เรียบร้อยแล้ว เย้ ในที่สุด ขอบคุณนะคะ น้องกวางตุ้งแล้วก็น้องทิวลิปอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ชัยโย เมื่อเราทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประตูเหล็กนะคะ ก็จะเปิดขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ประตูนี้ในการวาร์ปไปหาพี่ม่อได้เลยนะคะ โอเค เข้าประตูไปได้เลยค่ะทุกคน ก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องมาส่ง quest ทุกครั้งเด้อ นี่ กดแล้วก็ส่งนะคะ แล้วก็จะสามารถแลกของของของกับเขาได้นะ เราก็จะได้เป็นเต็นท์แบบนี้นะคะ คือเวลาอยู่ในบ้านเราก็จะไม่ได้ตากฝนนั่นเอง สุดยอดไปเลยเนาะ และต่อมานะคะก็คือ quest ที่สี่นั่นเอง step เดิม <laughs> step เดิมเลยคือกดปุ่มรับ quest นะคะ โอเค อันนี้ก็สมมุติว่ากดรับแล้วนะ <laughs> quest ที่สี่ก็คือให้เราเนี่ยไปหาชิ้นส่วนของ เขาเรียกอะไร ไฟฉายเหรอ เรียกว่ายังไงอ่ะ เออ เรียกว่าไฟฉายแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ โอเค อันนี้จะต้องไปทำที่บ้านต้นไม้หลังที่หนึ่งนะคะ ก็ใช้ประตูเหล็กในการวาร์ปไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็บินขึ้นมาตรงนี้เนาะ ก็ใช้ผู้เล่นทั้งหมดด้วยกันเอาขึ้นไปทำไม <laughs> ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่หลังคา ตรงนี้นะคะ ใช้ผู้เล่นทั้งหมดสี่คนด้วยกัน ซึ่งภารกิจแห่งการลักพาตัวเด็กได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หาจากไหนดี Help me โห คือแบบเยอะเกินไปว่า <laughs> ขนกันมาทั้งตำบลเลยนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณน้องทิวลิปกับน้องกวางตุ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ไปชวนเพื่อนๆในในแฟมมาเนาะ ชื่อแฟมปะ แฟมไม่แน่ใจว่าเป็นสกายแดดดี้หรือเปล่านะคะ ก็ชื่ออะไรอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นแฟมของน้องน้องกวางตุ้งนะคะ แฟมคล้ายๆอารมณ์แบบมีตี้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ คนก็น่าจะครบกันแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าครบดิ เกินด้วยซ้ำนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ก็เกินมาก็ทำได้ได้เช่นกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำ quest ที่สี่กันเลยนะคะ quest ที่สี่ก็คือให้เราเนี่ยไปเก็บชิ้นส่วนของเจ้าไฟฉายอันนี้นะ เขาเรียกว่าไฟฉายหรือเรียกที่ฉายภาพก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ โอเค สำหรับในจุดแรกเนี่ยก็จะอยู่ตรงทางประตูตรงนี้เลยนะ ก็ช่วยกันงัดฮึบฮึบ อ่ะตรงไหนอะไรยังไง <laughs> มีห้าคนคือแบบวุ่นวายมาก แย่งแย่งกันกด มามาแล้วก็จุดที่สองนะคะ ก็จะอยู่ในน้ำ โอเค แล้วก็จุดที่สามจะอยู่ด้านบนนี้ค่ะ มามามาช่วยกันตรงนี้ โอเค ต่อไปนะคะก็คือจุดสุดท้ายของเรานะคะ จะอยู่ในอุโมงค์นี้เลย Let's go เด็กๆมา โอเค กดเครื่องหมายถูกนะคะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นการจบ quest ที่สี่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ เอ่อ ที่ไม่ใช้ดีก็ warp กลับไปหาพี่มอนะคะ แล้วก็กดรับ quest ได้เลยนะ กดส่ง quest ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จากนั้นนะคะเราก็จะได้ไฟนะคะในการส่องสว่างให้กับบ้านต้นไม้ของเรานั่นเองสำหรับ quest ที่ห้ากับ quest ที่หกนะคะ เราทำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นคลิปแยกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูต่อได้เลยนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน Discord The Line แล้วก็แฟม Sky Daddy นะคะ น้องกวางตุ้ง น้องทิวลิป น้องภู แล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน